สวัสดีจ้าพี่น้อง อ้าว มาแล้ว <laughs> เกิดเหตุด่วน เหตุอะไร <laughs> น้องมานะไล่อาแคทกลับบ้านแพงด่วน กลับไปเลยว่าซั่น สิได้กลับไปบ้านแพงด่วนพี่น้อง สิได้ให้ไปส่งมานะอยู่งาน แล้วก็ให้เพิ่นท่าอยู่งาน
สิวขึ้นเยอะ
สิวขึ้น ฮอร์โมนมันก็ได้สั่นละ อันนี้เป็นรีสอร์ทใกล้งานนะพี่น้อง ขี่ไปประมาณ 3 กิโลก็ฮอด มาเบิด ไปแก้ม ไอ้วัด อาจู อยู่ที่นี่กันหมด เดี๋ยวพี่น้อง เอาไอ้นั้นมาไว้ใน iPad ได้เปิดเพลงไปดิ ทุกมุมบ่น่าจะเล่นได้มื้อนี้ น้องน่าจะได้ไล่ โอ้ โซเฟียกับพักกันอยู่ตัวนี้ น้องน่าจะได้ไล่ iPad หรือบ่นั้นก็เชื่อม iPad ไลฟ์ในโทรศัพท์เนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าเน็ตสิจั่งใด ทูมูฟเล่นบ่ได้ วันทูคอเล่นได้มั้ย
คุณน่ะ ไปเก็บขี้ยาง เอ้ย เก็บยางตั้งแต่ก่อนเหม็นเหม็น
สวนยางพี่น้อง ว่าพื้นตะกี้อัน พ่อมานะกับนารินอาผู้เพิ่นไป เหมือนป้าให้ป้ายางให้เก็บขายขูดขายอิหยังประมาณจั่งซี้แหละแบ่งกันประมาณนี้มั้ง แต่กี้ก็ไปเก็บไปอันนี้ซอย แล้วเหม็น แบบเหม็นแบบบ่ได้เหม็นธรรมดาเหม็นแบบติดมือติดหยังไปเลยอะ เพราะว่ามันเหม็นนำอัน น้ำผสมยางให้มันแข็ง
ยางดีก็เฮ็ดไปแล้ว แต่ว่า เหลืออย่างเดียวตัดอ้อยนี่บ่ได้ตัดจักเทื่อ บ่มี
นี่ บ่ได้รับจ้างจั่งซี้บ่ แต่ส่วนมากอ้อยเขาเจ้าก็เฮ็ด ลางหม้องเขาก็เฮ็ดพัฒนาไปหลายเดะ บางคนคือจั่งในคลิปในหยังเขาก็ม้วนม้วนม้วนพันไว้ โอ้ยพู้นน่ะโอ้ย สาวส่ำน้อยซิ่งรถ เวทีไสน้อบัดนี้ ทางหลังพู้นบ่
แม่จะบอกว่า
ติดน้ำนำแม่บัดนี้ เป็นตาเย็นเป็นตาหนาว ติดน้ำแล้วก็ติดภูเขาพี่น้องมื้อนี้ ติดเขาเลยก็สมพอบ่แปลกใจที่มันบ่มีสัญญาณดอก มันติดเขาแบบติดแรงเลย
เฮ็ดที่
อืมมันย่างเข้าไปเบิ่ง
ก็
เราเข้าไปได้บ่ จำกัดผู้จอด
อะไรผู้
ต้องย่างเข้าไป
เอื้อยนั่นละกางเต็นท์ไป เอาฮัลโหล
จาก ปิดบลูทูธแล้วบ่
โอ้ยมันเล่นไปได้ เน็ตบ่มี
นี่ย่างไปทางนี้เพราะเวทีตั้งอยู่ฝั่ง นี่ก็มาส่งน้องมานะ ฮอดงานแคทก็สิได้เดินทางไปบ้านแพงด่วน ไปกลับประมาณ3 ชั่วโมงกว่านี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวของไปไว้น่าจะกลับเสร็จไป
จักแล้ว มาท่านนี่เราบ่ต้องเอาของไปก็ได้ดอก โอ้ อันนี้เพื่อนแบบสวยเลย นี่ย่างไปนี่ก็ได้ กุญแจห้องอยู่ไส
คือในกระเป๋าเยอะ ของอะไร ไปเบิ่งร้านเหล้าค่ะ
คุณพี่น้อง มีแต่เขาได้อ้อม รถแห่กำลังมา
งานบวชได้ล่ะ โอ้ยเวทียังเฮ็ดบ่แล้ว
ไปที่พุ่น มีฟังพุ่น
แล้วไป
กับว่าหันเต็มร้อยแล้ว โอ้ยลาดยิงตุ๊กตาเพิ่นก็มินิมอลดีเลย <laughs> โอ้กำลังตั้งยังบ่แล้วอยู่
มาเร็วเกิน
พุ่นพี่น้อง เขาอ้อมเลย
มาจองที่ให้อ้ายนี่ก็บ่จอง มาก่อนก็มาจองที่ให้อ้ายนี่ก็บ่จอง
หากระตื่น
เฮ้ยไปบ้านเพิ่นอ้ายก็ไปได้อ้ายมีหม่องลงอ้ายบ่ลงเลย
แต่ไปบ้านอันนั้นเหรอ
เพื่อนก็บ่ลงมันเป็ดใจบ่ลง ไปแล้วมันมีหม่องลงก็เลยบ่ลง้
โอ
ตีกลับมาเพิ่น
แต่ว่าอันนี้พื้นที่จอดรถมันบ่มี
ประตูเขาทางคุณนั่นเดียว
ทางพุ่นแม่นบ่เข้าไปพุ่นแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แคบเลยวันนี้แม่ค้าแย่
สิได้นี่
มันจ้าพี่จองอยู่หม่องนั้นเด้พี่อยู่หม่องนั้นเด้มุมเป็นกันติดเลยทีนี้พี่ก็เลยต้องได้ใหญ่ขึ้นมา
ง่ายเข้ามาพี่บ่
เออว่าเจ้าของในหมองหมอในแม่นี่เมียมีหัวเนี่ยอันไฟดาวเนี่ยโอ้ย
เออเออเออ เขากันวะดิ
แต่งไล่ไม่ไปนี่
<laughs> อ้าวสู้ๆ อะไรนะ
อันไหนค่ะ
บอดอ่ะ
อันผู้จัดงานเตี๋ยไอ้พี่กับอันพี่ยุ้ยอ่ะนั่นนี่
แล้วยังว่ากลางกลุ่ม ไอ้คืออันนี้ ยังไม่กินเลย
ซื้อหยัง
ไอติม
รถหยัง ไอติมนะจ๊ะ
เราเอารวม ไปอันนี้
เอาใส่ขนมปัง รวมๆบ่ ใส่ข้าวบ่ ข้าวมูน
บ่
น้อยได้ที่เจอร้านไอติมใส่ข้าว
ข้าวอิหยัง
ก็เป็นข้าวม้วนข้าวเหนียวบักม่วงเขานี่ๆๆๆใส่กับไอติมแซ่บนะ เออเออเออ <laughs> สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้แค่กระสิฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า